อ่ะลั่นเลย โอ้ แสบแก้วหูเลย แสบไหม แสบไหม คนรีวิวแสบแก้วหูเลย อันนี้เขาเรียกว่าผ่าอะไรผ่าลั่นใช่ไหม โอ้ผ่าลั่น จาก JAME เรซซิ่งนะฮะ เสียงแน่นดีมากเลย คอยี่สิบห้ามิล อ่ายี่สิบแปดอะไรแค่นี้เออ ไหนนี่ลองหน่อยดิ อ่ะโอเคแสบแก้วหูแล้ว อ่ะปิดเลยตาล อ่ะช่วยเอาลงหน่อยแล้ว